มาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นที่มีประเด็นปัญหากับเรานะคะ แล้วก็อาจจะทะเลาะห่างกันไปเขายังรักฉันอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ารู้สึกอย่างเรากับไรบ้าง ขอไพ่2ใบนะคะ เขายังรักฉันอยู่หรือเปล่าอ่ะ ถ้าดูแบบนี้นะ <laughs> ก็คงยังต้องรักอะเพราะเขาน่าจะพึ่งพาคุณในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานาไพ่เด็กของเงินไพ่ของคนถูกตกด้วยเงิน ดังนั้นเนี่ยเขาถามว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าอ่ะ อยากบอกว่าเขารักเพราะคุณมีผลประโยชน์ให้เขานะ คนที่คุณทะเลาะเลิกไปห่างไป แล้วก็หรือคุยคุยแล้วเงียบไปอ่ะ ถามว่ารู้สึกถึงคุณไหมเขารู้สึกแน่นอน แต่อยากจะบอกคุณว่าคุณต้องระวังนะ เพราะว่าเหมือนความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมันไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ คุณน่าจะเป็นคนที่คอย support เขาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพอมีปัญหาอะไรไปแล้วเลิกกันไปหรือห่างกันไปเนี่ย สิ่งที่เขาคิดก็คือ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคงที่คุณคอย support เขาอยู่ตลอดเวลา คุณอยากดีกับเขาไหมอ่ะ ถ้าคุณอยากดีกับเขานะ คุณลองหยิบยื่นผลประโยชน์อะไรให้เขาสิอ่ะกลับมาหาฉัน เดี๋ยวฉันซื้อมือถือให้ใหม่ กลับมาหาฉัน เดี๋ยวเราไปกินนู่นกินนี่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาคิดถึงเรา อันนี้ก็ต้องพิจารณานะคะ ขออภัยเสียงสุนัขเห่านะคะ คือคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่สำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ย คนที่ห่างคุณไปอ่ะเขาคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์จริงๆนะ เงิน การของเงินทำไมมันเป็นเงินทั้งสองอันเลยอะนะคะ ก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ อะไรจริงอะไรจริงก็รับไว้อะไรไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะคะ สวัสดีค่ะ